วันนี้จะมาสอนภาษาเมืองวันละหลายๆคำใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้จะมาสอนกำเมือง อู้เป๋นกำไทยแม่นก่อเจ้า
เจ้า
เสื้อ เสื้อ เสื้อ
เสื้อ
กางเกง
เตียว
ล่น
วิ่ง
ใค่หัว
<laughs>
ใค่ไห้ ใค่ไห้
อะไรคะ
ใค่ไห้
ไม่ให้แล้ว
ใค่ไห้คืออะไร ขี้ไห้ คนขี้ไห้
เสียใจ
ร้องไห้ แขร้องไห้เสียใจเหรอ
ค่ะ
ไม่ทำอย่างนี้ดิ โป๊ไงล่ะ
อะไรคะ
อะไรอีกอะ อะไรอีกดีนะ ฮูดัง
จมูก
ต๋า
ตา
คิ้ว
คิ้ว
เปิ๊กกระเด๋อ
<laughs>